สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับ
ถ้างั้นเราสอนคำย่อเขาได้ไหม
คำย่อเหรอ
อบต
อบตคืออ้วนไหมอ้วน ปอปอปอ บวชไหมบวชแล้วก็ตอแบบตายเลยใช่ไหม
ไม่น่าเลยครับคนคนนี้อ้วนด้วยไปบวชแล้วตาย องค์การบริหารส่วนตำบล
เป็นคำย่อเป็นคำย่อ
ครับผม
ททท เหมาะกับประเทศไทยของเราฮะ
ทุ่งเที่ยวไทยไหมครับ
ทุ่งเที่ยวไทย
ใกล้เคียง
เกือบนะเกือบนะเกือบนะ
ใจเย็นๆ
แต่ว่ามัน
วันมอ
ท่องเที่ยวไทยไหมครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
แต่มันอยู่ในมวลนี้คือน้องชายผมคนนี้คือเขาเติบโตที่เมืองนอก
เอาละ
จริงๆเรื่องภาษาจริงภาษาไทยเมื่อก่อนเขาไม่เก่งเลยฮะ
โอเค
เขาพูดภาษาอังกฤษเก่งมาก
โอเค
เจแปนพานุพันธ์ครับ
โหช็อตใหญ่ด้วยกล้องรับทันปะเนี่ย
เอาแบบยากๆเลยคุณริชาร์ดครับ
Come down. Friend, down, boys, right, yes, yeah, okay, come on, yeah.
ขอยากขึ้นได้ไหมขอพูดภาษาอังกฤษแต่สำเนียงแม่สีตาง
Hey, come on, baby. Orange, stop.
ส้มหยุดส้มหยุด Orange stop ปกติแล้วซ้อมที่ไหนบ้างครับ
ซ้อม ที่ห้องคาราโอเกะนะครับ
อ๋อ
ใช่
ว้าว
คิดว่าเขาจะร้องเพลงแนวไหนพี่มี่
ลูกทุ่งไหมคะ
แหล่ไหม
แหละขนาดนั้นเลยเหรอ
ทศพลหิมพานต์มาเลยอะดังเกิงดังเกิง
ทศพลหิมพานต์ไม่ได้ร้องแบบนี้แน่นอน
ไม่ใช่
พี่เอาแบบเดิมเสียงเดิมแต่พี่ไม่เอาตา พี่ไม่เอาตาแบบออฟได้ไหมเอาแบบธรรมดา
ผมว่าเปลี่ยนเพลงง่ายกว่า